แฟนคลับทุ่มดอกไม้เงินเป็นของขวัญงานแต่งหมากคิม รักและ support มาตั้งแต่วันแรกแรกดังนั้นไม่แปลกที่เหล่าแฟนคลับของคู่รักหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ จะมีความสุขมากๆกับการส่งหมากคิมที่ถึงฝั่งฝันที่วันวิวาห์ ดังนั้นในงานฉลองมงคลสมรสของทั้งคู่แฟนคลับเลยทุ่มทุนสร้าง มอบของขวัญงานแต่งแบบอลังการงานสร้างด้วยช่อดอกไม้ธนบัตรที่มองจากสายตาคร่าวๆเลยน่าจะหลักล้านขึ้น เล่นเอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นปลื้มสุดๆโดยสาวคิมบอกว่าที่จริงไม่ได้หวังอะไรเลยแค่อยากให้แฟนคลับมาร่วมอยู่ในโมเมนต์นี้ด้วยกัน แฟนๆก็บอกว่าเอาเงินนี้ไปใช้จ่ายค่าฮันนีมูนก็ได้นะ ส่วนหนุ่มหมากก็บอกเป็นไอเดียที่ดีเลยนะเดี๋ยวเอาไปใช้ในตอนฮันนีมูน ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักๆของศิลปินและแฟนคลับที่ใครๆดูแล้วก็ต้องประทับใจเลยทีเดียว